โอ
เฮ้ย
้
CBR ผสม ZX หก เคยเห็นปะ
ฮะ
CBR ผสม ZX หก เคยเห็นปะ
รุ่นอะไรนะ
CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ผสม ZX หก อาร์
ใช่เหรอ
เออ
มีตรงไหน ZX หก อาร์ พี่
มาดูข้างหลัง
ตรงไหนพี่
นี่
ไฟท้าย ZX หก อาร์
<laughs> ของจริงตัวนี้
โอ้ยโคตรเท่เลยว่ะ
ผสม ZX หก
โอ้ขอฟังเสียงรอบหนึ่งพี่
อ่าสักนิดนึง
โอ้ย โคตรลั่นเลยพี่โคตรลั่นเลย
อ่าโคตรลั่นไม่น้อยเลยนะประเด็นนะ
ไม่เท่าไหร่พี่ตอนนี้
ไม่หมื่นสอง
หมื่นสองนะโอ้รถเข้ามาใหม่เลย
ดูดิ เออ
ไม้แม่งโคตรน้อย
โคตรหล่อ
โอ้
ไม่มีที่ไหนมีนะผสม ZX หกแบบเนี้ย
ใช่ปะเฮ้ยวิ่งเล่น
มึงเรียนดูคติ
ใช่เหรอโอ้แต่งโคตรจับว่ะ
โคตรโคตรยาบอะ
CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ผสม ZX หก อาร์
คาร์บอนนี่อีก
โอ้บางคนบางคนหลังคาร์บอนแท้เนาะ
แต่เออ
โอ้โคตรเท่โช้คหลัง
ของจริง
Öhlins
ใช่ นี่อีก
กันล้มมาให้เรียบร้อย
การล้มมาเรียบร้อยแล้ว
ครอบแข็ง
คือ หล่อๆเลย
โอ้
แล้วดูช่วงท้ายหาหาหาทำยากอยู่นะ
ครอบท้าย ครอบท้ายแต่ง
เออ
ไฟท้าย ZX
ไฟท้าย ZX นะเปิด
โอ้หาโคตรยาก
เปิดไฟท้ายอ่านแป๊บนึงอ่า นี่นะ
ไฟฉุกเฉินก็แม่งโคตรเท่นะเห็นปะ
เออเหมือน ZX หกเลย
หล่อหล่อหล่อ หล่อจริงนะฮะฟรีดาวป่ะพี่
ร้านนี้เริ่มต้นเริ่มต้นฟรีดาวน์
เริ่มต้นฟรีดาวเลยเหรอ
เออผ่อนอยู่ประมาณห้าพันกลาง
ประมาณนั้น
ใช่แล้วก็ บริการร้านเราก็ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีภาษีพรบจะส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศนะส่วนใครที่สนใจนะครับทักเข้ามาได้เลยไม่ซื้อไม่ว่ากันแล้วเจอกันใหม่ครับ